ก็แค่เราปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงกันสองเครือเลย สวัสดีค่ะก้อยจากเพจ100ล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้น้องก้อยจะพาพี่ๆไปดูวิธีการปลูกมะพร้าวยังไงให้โตไวค่ะ คือน้องก้อยเนี่ยทดลองปลูกมาแล้วนะคะ น้องแค่ปีกว่าเองค่ะ แต่ว่าน้องเนี่ยต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ด้านหลังน้องก้อยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะพร้าวค่ะ ซื้อมาตอนนั้นก็คือต้นเล็ก ๆ อยู่เลยนะคะ พี่ๆ คือตอนนั้นซื้อมาต้นละ150เนาะแล้วก็เอามาปลูกไว้นะคะ วิธีการปลูกของน้องก้อยนะคะ น้องก้อยจะปลูกแซมไปในหลุมกล้วยแบบนี้เลยค่ะ น้องก้อยจะปลูกกล้วยให้เป็นพี่เลี้ยงเขาก่อนนะคะ พอกล้วยเริ่มโตแล้วเนี่ย เราก็เอามะพร้าวมานะคะ มาลงเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวน้องก้อยจะให้มาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ก็คือมะพร้าวก็โตแล้วก็กล้วยก็โตเหมือนกันนะคะพี่ๆ เราก็จะได้กินกล้วยกับได้ปลูกมะพร้าวไปพร้อมกันเลยเนาะ นี่นะคะ จะให้ดูตรงโคนต้นนะคะ ว่าเขาเกิดแทรกกันแบบไหน นี่น้องโตไวมากเลยนะคะ คือตอนที่น้องก้อยปลูกเนี่ยน้องก้อยไม่ได้ขุดหลุมเลยนะคะพี่ๆ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมกล้วยอยู่แล้วเนาะ น้องก้อยแค่เกลี่ยๆเอาหญ้าออกนะคะ ให้แบบว่าให้รากเขาถึงพื้นแค่นั้นเองนะคะ น้องก้อยเกลี่ยๆเอาหญ้าออกแล้วก็เอามะพร้าววางลงไปแล้วเอาฟางกลบนะคะเอาฟางประมาณครึ่งก้อนนะคะกลบลงไปเลยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ น้องก็โตมาได้แล้วค่ะ คืออันนี้ไม่ได้ขุดหลุมเลยนะ แล้วพี่ๆเห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยกล้วยก็เกิดแทรกเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนแรกก็คือเป็นกล้วยแค่ต้นเดียวเองเนาะ ตอนที่ปลูกตอนนี้กล้วยก็แบบว่ากล้วยก็แตกกอออกมาเยอะเลยค่ะ นี่นะคะพี่ๆพอน้องมะพร้าวเริ่มโตเนี่ยน้องก้อยก็จะได้ทำการโละกล้วยออกเนาะ ก็แค่เราปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงกันนะคะ ถ้าเราปลูกมะพร้าวเดี่ยวๆเลยเนี่ยเขาอาจจะโตช้ามากๆ แล้วก็แทบจะไม่โตเลยเนาะ แต่พอมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เขาโตไวนะคะ จะมีอยู่สองต้นนะคะ นี่ซื้อมาพร้อมกัน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นอกจากเราจะได้มะพร้าวที่โตไวแล้วเรายังมีกล้วยให้เก็บรับประทานด้วยหลุมเนี้ยมีตั้งสองเครือเลยนะพี่ๆ เห็นไหม นี่สองเครือเลย เครือตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม คือน้องก้อยเนี่ยจะปลูกให้มันแบบอยู่ร่วมกันแบบนี้นะคะ เขาจะได้พักพิงอาศัยกัน คือรากกล้วยเนี่ยจะเป็นรากที่เย็นนะคะ แล้วเขาก็หากินเก่งเนาะ ถึงแม้ว่าหน้าแล้งยังไงเนี่ยกล้วยก็จะไม่ตายนะคะ ถ้าเราปลูกมะพร้าวแซมไปในหลุมกล้วยแบบนี้เนี่ยจะทำให้มะพร้าวของเราอยู่รอดได้ในหน้าแล้งนั่นเองค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วน้องก็ได้น้ำเต็มที่นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ปลูกในหลุมกล้วยเหมือนกันนะคะ น้องก็รอดปลอดภัยดีซื้อมาสองต้นนะคะ ก็รอดทั้งสองต้นเลย เห็นไหมคะนี่กล้วยเขาก็กำลังออกเครือแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเทคนิควิธีการที่น้องก้อยนะคะ ใช้ในการปลูกมะพร้าวนะคะ ก็คือปลูกกล้วยก่อนแล้วให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้น้องมะพร้าวนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะ อยู่รอดแล้วก็โตไวแน่นอนค่ะ พี่ๆสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ น้องก้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องก้อยทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ